สวัสดีฮะวันนี้อยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link กันหน้าผมที่อยู่ข้างล่างวันนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ ไม่ต้องดูก็ได้กดปิดไปเลย โอเค <laughs> ผมจะมาลงแรง ซึ่งสีทองมันช่างเย้ายวนใจซะเหลือเกิน แล้วแม่งก็ไม่ชนะสักครั้งหนึ่ง พอจะชนะแม่งก็หลุดเฉยเลย กูไม่รู้เป็นอะไรกันเป็นเหี้ยอะไรเกมนี้เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไป ลงแรงนะ แหม ต้องขึ้นทองแล้วว่ะ สองตาขึ้นทองคิปเปอร์ไว้อะมา ตัวเสี่ยวแม่งจะแพ้ทุกตาเลยดิ เด็กเดี๋ยวนี้แม่งเอ้ยเฮียเมตาทั้งนั้น มาเป็นไคบะเซโตะโอ้โห ไม่ได้เจอนานแล้วนะ พ่อคุณ โอ้โหเริ่มก่อนไอ้เหี้ยเออ ไอในที่ แอนเตอร์ในที่
Time to there can only duel. Here I go.
อย่างชอบเลยไหมล่ะ
I throw down a face down.
อย่างชอบเลยไหมล่ะเอาอะไรฮะ
I summon a monster.
นี่เอา
My turn's done.
Here I go.
อะไรวะ
It's my turn.
อ่านไม่ภาษาอังกฤษนี่แม่งยังไงไม่รู้วะ เอาอาร์ตเหรอ ไม่ใช่ตัวทีหรือตัวไอตัวไออ่ะ
Draw.
เอารุสเหรอ โอรุสเออ
I set a card face down.
เอรุส <coughs> นีออสเอรุสหมอบการ์ดหนึ่งใบเฮ้ย จบ turn เลยเหรอ
My turn.
Oh yeah! It's my
มันจะเป็นการข่มค่ามากเกินไปหรือเปล่านะ
draw.
อย่างนั้นข้าไม่เกรงใจแล้วนะ ลงมาเลย Elemental Hero Lady Hit อะ
I summon a monster.
ไปเลยอะ Lady Hit อะตี
Direct attack.
เปิดกับดักที่หมอบอยู่นายสิ โอ้ยดอวิ่งมิเลอร์ฟอร์ดกูว่าแล้ว
My face down card. My trap activates.
ไปเป็นไรฮะ
Turn's done.
Here I go. It's my turn.
ยังไม่หมดหวัง เราก็จะไม่แพ้ยังไงล่ะ
Draw.
แต่การ์ดเขาเต็มมือเลยเฮ้ยเอ้ยได้หยิบด้วยอ่ะ
Let's do this.
กูเริ่ม ก่อนกูไม่ได้หยิบอ่ะไอเวน
I summon a monster in attack position.
มาแล้วฮะ
My monster's effect activates.
พิธีเรียกบูอายอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ไข่ เรียกไข่วะ เดี๋ยวก่อน ถ้ามันเรียกไข่แต่ถ้าเราปิดใน turn เดียวได้ก็
My monster's effect activates.
ถือว่าโชคดีไปฮะ แต่ก็ไม่ละ ไม่แล้วละ เฮ้ย เรียกบูอายเลยเหรอ บอกโอ้
Emerge.
ตกใจนึกว่าไข่บูอาย บูอายสปิริตด้วยฮะ โอ้อย่าเอาใบนี้ออก ขอร้อง ไม่เอาอย่า
What effect? Activate.
เด็ดขาด ไป โอ้ย มาเชนออกไปอะ
From my hand,
แหมแหมแหม ที่จริงผมจะใช้
I activate a spell.
เพื่อเชนเปลี่ยนเป็นป้องกันก็ได้นะ แต่ช่วงสุดท้ายก็โดนตัวนี้ตีอยู่ดีนะ ก็น่าจะเล่นยากฮะ น่าจะแพ้เลยหรือเปล่าตอนนี้ โอ้ย ดวงสวยว่ะ
Here I come.
บูไอเอนเตอร์ไม่ใช่
Summon a monster.
คอสโมเบรน
My monster's effect activates.
เอาแล้ว จอมเวทถั่วเหลือง ใช่ป่ะบรีนหรือเบรนบรีนป่ะ
Not a single card can stand.
บูไอ เอาบูไอตัวใหญ่มาอีกโอ้โห my god กูจะ หยิบ
From my hand.
การ์ดอะไรเพื่อให้ชนะได้วะเนี่ยโอ้โห
My spell.
คืนชีพตัวนี้ ไอ้เหี้ยยอมเลยพอแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหแพ้อะไรไม่แพ้แพ้บูไอโอ้สปิริตอีกโอ้ไอ้เหี้ยไปเลยไปเกมไหนก็ไปเลย
Emerge.
โอ้เปิดกล้องตาแรกกูแพ้เลย ไม่ยอมฮะ มันจะไม่ยอมว่าบูไออะ แพ้เลยอื่นยังไม่เจ็บใจเท่าแพ้บูไอเลยเหี้ย ยามิยูกิโอ้โหคือกูต้องเจอแล้วสองรอบติดอะแรงก็ถึงจะขึ้น
I
เวร
If you are a true
กรรม
duel.
กูกล้าดิอีฮีโร่จริงหรือเปล่าเนี่ยกูเริ่มก่อนอีกแล้ว
I throw down a face down.
ในเมื่อเริ่ม ก่อนแล้วก็หมอบการ์ด3ใบไปเลย เอาไม้กวาด
Down a face down.
ขนนก
My turn.
ระบายกูแน่ไอ้เวร
My turn.
อะมา
I draw a card.
เนี่ยฮะ ให้ดูหน้าหน่อย เอาเลยสิ ซอง การ์ดเป็นโฮปว่ะแต่ไม่รู้เล่นเด็กอะไร
I set a monster. Time to battle.
ทางดู battle ที่อะไรจบ turn ไปสิมึงตั้งร่องกันมึงจะโจมตีอะไรไว้เวน เอออย่าให้ด่า
My turn is done.
Here I go.
กดผิดก็ว่าอยู่ตรงนี้กดช้าไปหน่อยนะไอ้หนู สตาร์ตอสอย่างเงี้ยเลย ถ้าเป็นบูอายแล้วนายจะทำยังไงอ่ะ ไม่เป็นไรอะสตาร์ตอส เอาฮีโร่ขึ้นมือหนึ่งใบ
Elemental Hero Stratos is a
และแน่นอนฮีโร่ที่ผมจะเอาขึ้นมือนั่นก็คือ บรัสแมน ตัวเดิมขวัญใจชาวฟิวชั่น แม่งถ้าตีไปมันจะเป็นการอะไรวะตีอะอย่างไงเราก็ต้องตีอะ ชีวิตต้องเดินต่อไป ว่าจะเจอบททดสอบอะไรเราก็ต้องข้ามผ่านไปให้ได้ ดู รู้เรื่องฮะ
My turn's done.
เป็นเด็ก โฮปอย่างแน่นอน
Draw a card.
น่าจะโฮปร่างนี้ด้วยโฮปร่างใหญ่อะ
Here I go.
ดูจาก การ
I summon a monster in attack position.
เขาอัญเชิญ โดมาแล้วฮะ
My monster's effect activates.
มันเอ็ก เชนการ์ดได้เปล่าวะไม่รู้ด้วยเดี๋ยว แต่พี่เรารู้กูโดนตีแน่นอนนะเรื่อง นี้
Here I go. I special summon a monster.
ถ้าไม่การโจมตีไร้ผลได้ก็ควรทำเลยนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้ผลหรือเปล่าอ่านเอฟเฟกต์ก่อนนะก่อนที่จะใช้การ์ดที่อะไรอ่ะ
All right.
เตือนตัวเองเตือนตัวเอง
I Xyz summon a monster.
มาแล้วโฮป รู้เรื่องแล้วก็ทับอีกทีหนึ่งใช่ไหม ฉันรู้นะ มาสิร่าง
My monster's effect activates.
อะไรวะ นั่นไงสวมไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์ทำอะไรได้ เพิ่ม1,200แล้วไงฮะ ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์เหรอ น่านี่กะ เกินไปนุ้ยอ่ะ
Playtime is over. I attack with a monster.
แต่มันฉันไม่ให้นายหรอกนี่ไงเอฟเฟกต์อย่างนั้นเหรอ
Sweet! What I was waiting for.
ขอเพิ่มมาเพื่อนหน่อย
Out my
7,700นะหนู
activates.
มา ฉันขอรับชัยชนะไปให้แล้วกันนะเชิญ นี้นะอีกการ์ด
It's my draw.
เวทมนต์สำหรับเราฮีโร่มาแล้วยังไงล่ะ
Play the card you designed.
ฮีโร่ซิตี้สกายแกปเปอร์2
Skyscraper 2, Hero City, check
การกับดักทำงาน
face down card.
Total Arcanist Pattern
My continuous activates.
ขอตั้งรับฮะ
I'm counting on you, buddy. I special summon a monster.
จากนั้นเวทมนต์ทำงาน Enemy Controller
I activate
เอฟเฟกต์ของ Enemy Controller ทำงานฮะ สังเวย monster เราหนึ่งตัว ฉันขอเอามาหน่อยนะโฮปของนายนะ มันยังไม่หมดหรอกเบิร์ดสแมนอัญเชิญ เอฟเฟกต์ของเบิร์ดสแมนทำงานฮะ
Man's effect activates.
ทำการฟิวชั่นจากใน deck ขึ้นมือยังไงล่ะ ฟิวชั่นตัวอะไรได้บ้างวะ <laughs> อุ้ยโฮปก็ได้นั่นเนี่ยทำเล่น
I activate the spell.
เวทมนต์กับดักเวทมนต์ทำงานฟิวชั่น ขอฟิวชั่นสตาร์ตอสกับบัสแมน อัญเชิญมาโนวามาสเตอร์เพลงของฉัน
Appear.
จากนั้นไปเลยฮะโฮป
Time to battle.
โจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงอ่ะ
My monster attacks you.
ไปเลย Rising Sun Slash
I cannot afford.
The hero always wins in the end.
โจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงอ่ะโนวาแคปพิทัล กูตั้งชื่อมั่วไม่มีหรอกชื่อเนี่ย
Thank you, Yugi.
โอ้โหชนะว่ะ มาอีกตาหนึ่งขอขึ้นแรงทองเลยละกันนะ อย่าได้แพ้ตลอดไปเลยล่ะ ครั้งเดียวก็จะขึ้นทองอยู่แล้วเชียว แหม ให้กันหน่อยเถอะถั่วทั้ง ถั่วทั้งถั่วทั้งถั่วทั้ง เฮ้ยมี ประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะจงอยู่ฝั่งข้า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 บนเฮียอะไรวะ เป็นเชียนลื่นลม ลมบูบอล ผู้ที่ตลอดกาลอย่างนั้นเหรอ นาย จะมาตลอดไปไม่ได้นะไคบะเซโตะคุง Ultimate Dragon
Time. Fine.
เจอ Ultimate Dragon เลยอะ
My turn.
สุดยอดไปเลยอะ โดน Ultimate Dragon นะ
I set a monster.
โอ้ my god นี่
I end my turn.
Oh, yeah!
โอ้ไอเอ็นไม่เธอเลยอย่างนั้นเหรอหยิบการ์ดโอ้หนูว่าแบทแมนรู้เรื่องอะแต่ถ้าลงหนูว่าบัสแมนแล้ว อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ตัวที่มันป้องกันจะเป็นตัวอะไรไม่รู้จังหวะนี้บัสแมนกันเลย
Up,
เอฟเฟกต์ของบัสแมนทำงาน
Blaze Man's effect activates.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งฮะ ฟิวชั่นกับขึ้นมือยังไงล่ะ ขอใช้การ์ด ฟิวชั่นจากบนมือฮะแต่ต้องลงโนวามีตัวเดียว เป็นไรฮะเราเสียโอกาสในการ one turn kill ไป แต่ไม่เป็นไรฮะเอาสตาร์แมนไป มาเลยโนวามาสเตอร์
Appear.
ผมต้องหมอบการ์ดกันไว้ก่อนนะทุกคน
Set a card.
ใส่มาเชนมากี่ใบวะเป็นไรฮะตีไปก่อนนะจังหวะนี้
To battle.
เปรี้ยง
Go, Nova Master.
กูกะไว้แล้วแหละต้องมีไข่บูไอนะ
Effect activates.
เฉยไข่บูไอ ไข่บูไออีกแล้ว
Harder than that.
ทำไมชีวิตมีแต่บูไอนำทางวะ
The light from my
มันจะเป็นบททดสอบของเราก็ได้ฮะ โชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงสินะบูไอไว้ดราก้อนน่ะ
I draw.
ยี่ถ้ามาใช้มาเชนพลังโจมตีเพิ่มเท่าไหร่เอง
Show yourself.
ในสุสาน
I summon a monster.
2 ตัว โอ้โหน้อยชิบหายเลยเดี๋ยวกัน2ตัวพลังเท่าไหร่2,400น้อยกว่าเดิมอีก เยี่ยมไปเลย ไปนี้มาไม่ทันนะเนี่ยโอ้ถ้ามาทันนะ
I activate my spell card.
ได้อยู่ โอ้โหเบอร์สตรีมว่ะ
Stream of Destruction.
คือถ้าใช้ไปนี้ไปก็เท่านั้นฮะเราปล่อยเลย
I set a
แมงเมื่อน
I end my turn.
Here I go.
โจมตีไม่ได้ที่ได้เวนนี่ ถ้าเราตรงตัวนี้ไปป้องกันนะ ป้องกันก่อนฮะ
I'm setting a monster.
เราต้องมาไม้อ่อนเว้ย
Face down. My turn.
เราใช้ไม้แข็งมาเยอะแล้วเราไม่รู้การหมอบมันด้วยไงถ้าเป็น enemy controller จะทำยังไงล่ะอ๋อเจ้าก็ว่าไปนั่น ฮะไงต่อฮะ สังเวย2ตัวลงมาเลยรูอายอีกตัว
Synchro Summon.
อ๋อ synchro อย่างนั้นเหรอ
Effect.
น่าสนใจดีนี่ คืออะไรฮะ ตกเป็นเป้าป่ะวะ monster
I end my turn.
ไม่ถูกทำลายจาก effect card ว่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยอะลูกพี่ ทุกคนไอ้บัสแมนลงสุสานไปแล้วกูเรียกตัวนี้มากูจะทำยังไงได้วะเนี่ย เดี๋ยวก่อนสิทุกอย่างมันต้องมีทางแก้ครับเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ทุกอย่างมันต้องมีทางแก้เดี๋ยวก่อนผมอ่านเอฟเฟกต์ของ ไอ้ตัวนี้ก่อนนะมันลดพลังป้องกันป่าวะ เดี๋ยวพลังโจมตีโดดๆเลย โอ้ยมันต้องมีทางดิวะ 3,000 เท่าปะ 3,500 มัน5 เท่าอะทุกคนเถอะ เอ้ย Dark Librarian ใช่ Librarian ยังไงล่ะ Librarian ยังไงล่ะ มันต้องอย่างนั้นนะ Librarian ยังไงล่ะ
The skies! Elemental Hero
ตาตอสทำลายกับดักมันทิ้งไปซะอ้าวเนี่ยหลุดไปเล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 ย
Activate!
ไม่ใช้อ่ะบ้าบอ จงพังพินาศไปซะกับดักของนายนะเป็น Time Machine นั่นเอง ขอหน่อยละกันนะ มังกรที่หลับไหลอยู่ในความมืด จงออกมา
One of my favorites.
Dark Librarian Dragon
I monster!
เอาไม่รับผลเหรอ บ้าแค่นะ ไม่รับผลอย่างนั้นเหรอ อะไรกัน
My turn's done.
ไม่ตกเป็นเป้าอย่างนั้นเหรอ มันจะเกินปุยมุย
I draw.
เอ้ยเมื่อกี้เกิดนึกว่าจะตีได้แล้วว่าบ้าบอเอฟเฟกต์ของแอสโร
My monsters.
ใจซิเวอร์ไดมอนด์ทำงานกูไอโผล่ขึ้นมาได้ด้านอีกแล้ว
Join me.
โอ้ยเราพลาดเหรอวะทุกคน เราพลาดเลยว่ะ ตีมาตายคู่แต่ turn ละครั้งมามันยิง turn ได้อะโอ้โห
You'll see how much stronger I am than you.
โอ้โห เกิน ไป เนี่ยตีจริง ว่ะทุกคน
Blue Eyes White Dragon, attack! White
เปิดว่ะผมเปิดอย่างน้อยมันก็ต้องตายอ่ะไอ้เนี่ย
Lightning!
Better than that. Check out my face down card. My
โอ้น่าเสียดายว่ะเนี่ย turn หน้ามันลงได้อีก
I end my turn.
Yeah!
ทุกคนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
Make your move.
I draw.
หยิบการ์ด กูไม่รู้หรอกมึงจะยังไงอ่ะกูตีก่อน
I know you'll help. Let's battle.
นี่ไงไข่บูไออีกหรือเปล่า
My monster attacks.
ไม่ใช่กับคุณมือเฮ้ย
Harder than that. I activate my monsters.
เยอะฟิวกูโล่งเลย
My turn's done.
My turn.
ว้า ไม่ยอมกูไม่ยอมแพ้กูต้องทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะตาเนี้ย โอ้แม่งลงบูไอมาโอ้ บูไออีกแล้ว โอ้ย my god ผิดแผนไปหมดเลย ไม่ถ้าอย่างน้อยถ้ามันลงตัวนี้มาก่อนแล้วผมสู้ตัวนี้แล้วมาตีตัวนี้หรือมังกรทุกตัวเลยวะ เฉ
I set a monster.
ย ความป้องกันอีกอ่ะโอ้ ถ้ามีธาตุแสงก็ยังดีไม่มีอ่ะเฮ้ย แล้วไลบิเลียนก็ลงไปแล้วด้วยฮะ เหลือตัวอะไรโอ้เอ็กซีกูมีตัวเดียวอ่ะ มีเอ็กซีตัวเดียว
I end my turn.
เวนแล้ว
Here I go.
อ้าวจบ turn ไม่โดนไม่โจมตีเหรอ
My
ถ้าเราตีตัวนั้นไปอีกทีนึงจะเป็นยังไงวะลงไปก่อนฮะ
I throw down a face down. One of my favorites. I summon 'em. Time to battle.
ชีวิตมันต้องเผชิญหน้า
My monster attacks.
ข่วยเอ้ยกลับขึ้นมืออีกแล้ว
Monster's effect.
เอ้ยเด็กแม่งกลับขึ้นมือตลอดเลยอะทุกคน
Here I go.
อ้าว หงุดหงิดเราทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยเอ็กซ์
I draw.
ตัวฟิวชั่นแล้วอ่ะแล้วฟิวชั่นกูใช้ไปแล้วด้วย
You'll see how much stronger I am.
โอ้
Blue Eyes White Dragon,
ปูอายไวท์ดราก้อนโจมตีกูแล้วกับดักก่อน
attack!
damage มันหนักเกินไปอ่ะข้ารับไม่ได้หรอก
Face down card. My trap activates.
battle กลายเป็นศูนย์ยังไงล่ะ จะ chain อะไรอีกวะ ลงไปก็ตีตัวอะไรไม่
I end
Here I go.
ได้เลยทุกคนนอน
Make your move.
I draw.
โอเคในสุสานมึงมีกี่ตัววะ ก่อนนะดูก่อน1 2 3 4 5 5ตัวฮะ5คูณ2 5 2 100เหรอไอ้เหี้ย2,700โอเคได้ 3,000อยู่อะ เราต้องตีตัวนี้ให้ตายนะ
I know you'll help me out.
เดี๋ยว ลงไม่มี chain card นะเอ้ยมีทุกคน
I summon a monster in attack position.
มี chain card ว่ะ ผมว่ามันจะใช้เอฟเฟกต์หรือเปล่า มาเชนไปเลย
I activate my quick play spell.
ไหนๆก็ไม่มีโอกาสให้เราหันหลังกลับแล้วแล้วก็ มาเชนเลยแล้วกันนะมาเลยโกค่ะโกค่ะโก
I know you'll help me out.
ค่ะโกค่ะ
I special summon a monster.
อ้าว มันไม่ใช้การ์ดวะ
Activate my spell
มันคือการ์ดอะไรวะคืออยากรู้คัมภีร์จันทราหรือ เปล่า
Ancient Art.
หรือ Magic Controller ฮะ มันยังไม่ใช้อีกอะ
Let's battle.
อย่าบอกนะไม่ใช่กับดักหนามแน่นอนกับดักหนามมันไม่ เขียนมั่วซั่วขนาดนั้นอะ
Oh, you're going down.
การ์ดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ
Attack.
ตีไปก่อนให้ตัวนี้น่ารำคาญจริง แต่จบ turn พลังเราลดนี่ดิ
You can't hide.
My turn's done.
My turn.
น่าเสียดายเหมือนกันว่ะเชี่ยเอ้ย
I draw.
<coughs> ทำไงดีวะเนี่ย ไม่ใช่กับดักหนามแน่นอนฮะน่าจะเป็น เวทมนต์ฉับพลันไม่ก็กับดักอะไรสักอย่าง จากที่ผมดูทรง
I'll use my set card.
โอเคเป็น
I activate a continue.
ตัวบล็อก monster นะ
Come on out.
ก็ฮะ
Special summon.
กูเสียดายได้คือบิลเลียนมากเลยเฮ้ยลงสุสานง่ายไปว่ะ โอ้โหตัวนี้
I activate.
อ้าไข่บูไอ ทำพิษอีกแล้วนะมึง เอฟเฟกต์หลายตะบะคุณเหลือเกินนะ ลงมาแบบหน้าโง่ๆสินะ
Destroy the...
ว้าลงมาอีกโอ้โห กูตาย
Let's battle.
ไอ้เหี้ยเอ้ย จะตายจะตายจะตายเอฟเฟกต์ทำการนี่แน่
You gotta do better than that.
แล้ววิ่ง Mirror Force
I reveal my
เบิร์นบนมือมันคืออะไรแค่นั้นเองเดี๋ยวชุบ
yeah. It's
ให้
I draw.
โอเชียนเนาะเอฟเฟกต์คืออะไรครับตัวนี้ Sky Capper เดี๋ยวค่อยใช้ดีกว่ามันเป็น skill พระเอกเก็บไว้ก่อน เอา ไปเลย
Here I go. I summon a monster.
ตีโดยตรงไป
Battle.
ได้โอกาสทำ
Take this.
damage แล้วไอ้หนู
Attack.
จบ turn ฮะ
My turn's done.
Here I go.
ไม่มีการกับดักอะไรเลยเหลือแล้ว
I draw.
ลุ้นแล้วทีนี้
I end my turn.
ป้องกัน วะ
Here I go. My
ตัวตีสองรอบเราก็ไม่มี
draw.
สุดยอดไปเลยอ่ะ นี่มันการอะไรกันน่ะ ชิคกี้พายยิ้มให้ฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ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  ถ้ากูลงว่าแอปสลุดมาได้นี่จะเป็นยังไงวะ น้อยไปพลังน้อยไปบูไอ ชุบชีวิตบูไอไม่ได้เหรอถามจริงแล้วว่ามาเตอร์ก็ไม่ได้ฮะ ตัวนี้ทำมาฟิวชั่นไม่ได้เลยว่ะ ผมว่าในกรณีนี้ดีที่สุดคือ Absolute Dragon นะ ผมชุบชีวิต Absolute Dragon Absolute
I know you'll
อโซไอฮะ
Monster's effect activates.
เอฟเฟกต์ของอาไซไอฮะ
From the deep, here comes Elemental Hero Ocean.
ผมตีก่อนเลย
Let's battle.
เอาตัวนี้ Absolute Eye ยอมแพ้เลยว่ะ
May have won,
โอ้โห
you definitely got
ทองคำกูมาแล้ว ผู้ชนะก็คือฮีโร่ยังไงล่ะ ปิงปิงปิง เจ้าเวง เจ้าบูไอ เจ้าบูไอแกแพ้ฉันแล้วยังไงล่ะ แกน่ะจะพึ่งแต่มังกรไม่ได้นะ โอเคอะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ดึกดื่นป่านนี้แล้วโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย อ้าวมองทำไมอ่ะ ปิดคลิปดิ ไปแล้ว